สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามทางช่องทาง YouTube แล้วก็ช่องทางทาง Facebook ด้วยนะครับ วันนี้ daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูเครื่องในไก่ทอดกระเทียมพริกสดครับ เป็นเมนูที่ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆแล้วอร่อยมากๆเลยนะครับ ตัวเครื่องในเนี่ยมีความกรอบนอกนุ่มใน แล้วก็มีความกรุบของกึ๋น มีความมันของตับนะครับ แล้วก็ยังมีความหอมของพริกกับกระเทียมด้วยนะครับ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ทำง่ายๆ แล้วก็อร่อยจนหยุดไม่อยู่เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นแรกเราก็จะมาเตรียมเครื่องในกันก่อนนะครับ ตัวเครื่องในรวมเนี่ย daddy ซื้อมาจากแมคโครนะครับ ก็จะมีกึ๋นตับแล้วก็หัวใจนะครับ อย่างแรกเราก็จะมาขูดเอาไขมันส่วนเกินออกนะครับ ตัวไก่ของเราเนี่ยจะได้ใสสะอาดแล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวด้วยนะครับ นี่นะครับ เราใช้มีดเนี่ยค่อยๆขูดเอาไขมันที่มันติดมาเนี่ยออกให้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของกึ๋นนะครับ ขูดทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะครับ ต่อไปในส่วนของหัวใจนะครับ ตัวหัวใจเนี่ยเราก็จะตัดไขมันตรงขั้วเนี่ยออกไปเลยนะครับ จากนั้นเราก็ผ่าครึ่ง อ้าออกแบบนี้เลยครับ ต่อไปในส่วนของตับนะครับ เราก็จะตัดไขมันตรงขั้วตับเนี่ยออกไปเลยนะครับ เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมดเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำเครื่องในมาหั่นเป็นชิ้นพอคำครับ อย่างแรกก็จะเป็นกึ๋นนะครับ ตัวกึ๋นเนี่ยเราจะไม่หั่นชิ้นใหญ่เกินไปนะครับ เพราะว่ามันมีความเหนียวนะครับ ถ้าหั่นชิ้นใหญ่เนี่ยมันอาจจะเหนียวเกินไปนะครับ เราก็จะทำให้สุกยากด้วยครับ ตัวตับเนี่ยเราก็จะหั่นให้เป็นชิ้นพอคำเหมือนกันนะครับ พอเราหั่นเครื่องในเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำมาล้างทำความสะอาดครับ daddy จะใส่เกลือลงไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำส้มสายชูหนึ่งช้อนโต๊ะครับจากนั้นเราก็ขยำคลุกเคล้าตัวเครื่องในเนี่ยประมาณสักหนึ่งนาทีนะครับ เพื่อล้างเมือกล้างคาวที่ติดอยู่กับไก่เนี่ยออกไปให้หมดเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ล้างน้ำเปล่าผ่านตะแกรงตาทีๆแบบนี้นะครับ เพื่อล้างความคาวแล้วก็ล้างเมือกออกไปให้หมดเลยนะครับ เราก็จะได้เครื่องในใสๆแบบนี้เลยครับ เสร็จแล้วเราก็พักทิ้งไว้สะเด็ดน้ำให้แห้งเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกจะเป็นเครื่องในไก่ที่เราหั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ เราใช้ประมาณหกร้อยกรัมครับ ต่อไปเป็นแป้งข้าวเจ้าหนึ่งช้อนโต๊ะ แป้งทอดกรอบห้าสิบกรัม แล้วก็น้ำเปล่าประมาณสองช้อนโต๊ะครับ ต่อไปเป็นกระเทียมโขลกหยาบๆสำหรับทำกระเทียมเจียวหนึ่งร้อยกรัม พริกขี้หนูเขียวแดงห้าสิบกรัม รากผักชีกระเทียมพริกไทยหนึ่งช้อนโต๊ะ เราใช้รากผักชีสองราก กระเทียมจีนสี่กลีบ แล้วก็พริกไทยป่นหนึ่งช้อนชาครับต่อไปเป็นน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชา ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชา ซอสหอยนางรมสองช้อนโต๊ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกเรานำเครื่องในไก่ที่เราสะเด็ดน้ำจนแห้งแล้วใส่ลงในอ่างผสมนะครับ จากนั้นก็ใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยลงไปครับ ตามด้วยผงปรุงรส น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม จากนั้นเราก็ขยำส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ เราขยำไปสักครู่หนึ่งนะครับ ให้ส่วนผสมเนี่ยมันซึมเข้าไปในเนื้อเครื่องในเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะใส่แป้งทอดกรอบลงไปครับ ตามด้วยแป้งข้าวเจ้า แล้วก็ขยำส่วนผสมให้เข้ากันครับ ตอนนี้เนี่ยตัวแป้งมันจะทำให้เครื่องในเนี่ยมันแห้งไปนะครับ เราจะเติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะครับ แล้วเราก็คลุกเคล้าขยำไปเรื่อยๆจนได้น้ำแป้งแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เราจะขยำต่อไปสักครู่หนึ่งนะครับ ให้ส่วนผสมเนี่ยมันซึมเข้าไปในเนื้อไก่นะครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับการหมักไก่แล้วนะครับ เราจะได้น้ำแป้งที่มีความหนืดประมาณนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราตั้งกระทะไฟกลางๆนะครับ ใส่น้ำมันลงไปเยอะสักนิดนึงครับ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วเราก็ตักไก่ใส่ลงไปทอดได้เลยครับ เราจะทอดไฟกลางๆไปเรื่อยๆนะครับ รอให้ไก่เซ็ตตัวสักครู่หนึ่งนะครับ จากนั้นเราค่อยเขี่ยครับ นี่นะครับ เราเขี่ยแยกอย่าให้ติดกันเป็นก้อนนะครับ แล้วก็ทอดไฟกลางๆไปเรื่อยๆนะครับ พอด้านหนึ่งเหลืองแล้วเราก็กลับด้านครับ ตัวเครื่องในเนี่ยมันจะไม่ค่อยเกาะกับแป้งนะครับ ตัวแป้งที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันก็จะช่วยเพิ่มความกรอบเวลาเราทานเข้าไปด้วยกันนะครับ แล้วก็ตัวแป้งเนี่ยมันก็จะมีรสชาติเค็มๆหอมๆด้วยนะครับ เวลาทานด้วยกันแล้วอร่อยมากๆเลยครับ พอเหลืองกรอบทุกอย่างแล้วนะครับ เราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำกระเทียมแล้วก็พริกลงมาทอดครับ อย่างแรกเราใช้ไฟอ่อนๆก่อนนะครับ แล้วเราก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวเลยครับ พอกระเทียมเริ่มเหลืองแล้วเราก็จะใส่พริกขี้หนูลงไปครับ แล้วก็เจียวไปเรื่อยๆนะครับ พอกระเทียมเหลืองกรอบแล้วเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับ จริงๆแล้วเราควรจะเจียวกระเทียมก่อนที่เราจะทอดเครื่องในนะครับ ตัวน้ำมันเนี่ยจะได้มีความหอมของกระเทียมเจียวด้วยนะครับ แต่ daddy จะทอดให้ลูกๆทานด้วยนะครับ เราก็เลยจะเจียวกระเทียมทีหลังนะครับ เพื่อที่ตัวเครื่องในเนี่ยมันจะได้ไม่มีความเผ็ดนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับเมนูเครื่องในไก่ทอดกระเทียมพริกสดครับ เวลาเราจะทานเราก็นำพริกกับกระเทียมเนี่ยมาโรยบนเครื่องในไก่ทอดเลยนะครับ เวลาทานก็จะได้ความหอมของกระเทียมเจียว แล้วก็ได้ความเผ็ดร้อนของพริกสดด้วยนะครับ รับรองว่าเป็นอีกเมนูหนึ่งที่อร่อยมากๆนะครับ ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆเนี่ยเข้ากันสุดๆไปเลยครับ ตัวกึ๋นกับหัวใจเนี่ยก็จะให้ความกรุบๆนะครับ ส่วนตัวตับเนี่ยก็จะให้ความมัน แล้วก็มีความกรอบของแป้งทอดกรอบลงไปด้วยนะครับ รวมๆแล้วอร่อยเข้ากันมากๆเลยครับ เพื่อนๆลองนำไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ